โยกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Devil May Cry Part ที่ 15 นะครับ
Yes!
อีก 5 mission เท่านั้นก็จบแล้วนะครับ
This is exactly the opportunity I've been waiting for! Come on, baby, let's make Daddy proud. Oh. That's right, little one. It is playtime.
อือหือ
You know, I've been looking for a chance to unwind.
<laughs> ดูหน้าดันเต้ทำหน้าไข่ขยง โอ้ อืม เอออ่ะหัวเราะทำเหี้ยอะไรล่ะ อือหือ มันดัสเปล่า
Now there is a face only a mother could love.
แล้วดูมึงห้อยอยู่ยังไง ปัญหาคือเข้าไปแต่ เหลือขาไว้ทำไมวะ โอ้ย หลบก่อนเลยครับ โอ้โห อืม อืม อือหือ เล่นขาพวกเล่นทางซ้ายก่อนดีกว่าครับ อืม โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เสือกวาร์ปได้ด้วย หลบก่อนเลยครับ โอ้โห อืม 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 เล่นทางขวาก่อน โอ้โห อืม อือหือ อืม นี่เหี้ยเอ้ย ความหาพ่อง หลบ อือหือ โอ้โห ลืมตลอดเลยทำไมวะ อืม เจอจุดอ่อนแล้วครับ อืม อือหือ อืม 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 ฟันตีนก่อนเลย อืม อืม
Is that supposed to hurt us?
อือหือ อือหือ นี่ อืม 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 อือหือ อืม ดึงออกมาปุ๊บมึงเตะก่อนเลย อืม อืม โอ้ย น่ากลัวเหลือเกิน แต่รู้สึกพอเราตีนั่นไปได้นะครับ รู้สึกว่า อืม อือหือ รู้สึกว่าบอสพอเราตีผู้หญิงได้ครับ บอสแม่งอ่อนลงอ่ะ แบบตีเข้าง่ายขึ้นนะครับ สบายทีนี้ โอ้โห ดูครับ ได้เกรด SS แล้วครับ ตีน อืม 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 เล่นตีนมันอย่างเดียวอ่ะ โอ้โห ดูเกรดที่ผมตีวิสาดได้สิครับ อืม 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 อือหือ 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 โอ้ย ดึงมันออกมา เอาอีกไหม มันจะหนีไปไหนรอดครับ อืม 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 อือหือ ถ้ามึงอยากมีเรื่องก็ย่อมได้ครับ อืม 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 เฮ้ย อืม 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 โอ้ย นี่ โอ้ยเฮียนี่ โอ้โห ไม่ได้ครับ เลือดกูจะหมดแล้ว อือหือ เอาหน้ามานี่ดิ เอาอีกแล้ว ดวงตามึงเปิดแล้ว เนี่ยเอาทำไมกูตีมันไม่ได้วะ ลดเยอะซะด้วยอ้าว จุดอ่อนมึงเลยครับ แกทำให้ฉันเหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้ยกูละเหนื่อย อืม
Where are you hiding, Lilith?
อืม อืม พกเฮียเรื่องหนาเรา อืม ออกมา อืม อืม อีกครั้งเดียวเรียบร้อย แพ้แล้ว อยู่น้ำ แม่งเอ้ย
Get up. I'm not gonna kill you or Mundus' spawn. I'll let you both live
โอ้ย
if you do exactly as I say.
โอ้ย
I will. I swear. I'm nothing without this brat.
โอ้ย
Now pull yourself together.
ไม่ครับ ดันเต้ก็ยังใจดีอยู่นะครับ
Rolling. Thanks for getting in touch, Mundus. Sorry it took me so long to get back. Regarding your trade offer, I'd like to suggest a counter-proposal. The life of the girl for the life of your child.
อือหือ แม่งบ้าขึ้นเลยครับ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวอย่างเงี้ยครับ คนบ้าครับ อย่าไปถือสาครับ <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ย รู้สึกจะเมาน้ำโค้กเลย <laughs> โอเคครับ จบไปอีก part นึงฮะ part ที่15หรือเปล่านะ น่าจะใช่นั่นแหละครับ part 15แล้วนะครับ ก็อีก5ด่านเท่านั้นนะครับ ก็จะจบแล้วนะครับ ซึ่งกูจะทำเสียงหล่อทำไมก็ไม่รู้นะครับ ว้า โอเคครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามมาอีกแล้วนะครับ สำหรับ part ที่16นะครับ คิดว่าน่าจะออกประมาณ โอ้ อีกนานนะครับ ก็คงจะนานนะครับ ก็ไม่นานเกินรอหรอกครับ แต่ว่า ก็ทำให้เสร็จนะครับ เกมนี้ใกล้จบแล้ว เย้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 โอเคครับ เชิญติดตาม part ต่อไปได้นะครับ โอเคครับ เจอกันเมื่อชาติต้องการครับ บ๊ายบาย
ที่น้ำตาจะไหล ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว ก่อนที่ฉันจะหมดลมหายใจ หมดแรงจะก้าวไปทำอย่างไรเมื่อไรเธออย่างนี้